Hello, it's me.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับขี่ช้างช้อนหุ้นแฟนเพจอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมนะครับ ได้มีการรวบรวมข่าวสารนะ มาทั้งหมดสี่ข่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PTG EKH Triple I WP นะครับผม อี พี นี้เราก็มาถึง อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ ก็อยากจะขอฝากนะครับเพจขี่ช้างช้อนหุ้นแฟนเพจเนาะให้แล้วก็ช่องขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ อยากให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมบ้างนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำด้วยความที่แบบว่าตั้งใจที่จะทำจริงๆนะครับ อยากจะเผยแพร่ความรู้นะครับผมในเรื่องของ กราฟเทคนิคนะครับ เพื่อที่จะได้ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปใช้ ต่อยอดได้นะครับ เอาความรู้ที่ผม ได้บอกเนี่ยเอาไปต่อยอด แล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองได้นะครับ เราจะได้ลงทุนกันอย่าง รอบคอบมากกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าซื้อที่ราคาที่ ต่ำนะครับ ในมีจุดเป้าหมาย stop loss ที่ชัดเจนประมาณนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน ในการที่เราจะลงทุนนะครับ ทำให้อาจจะ ช่วยลดความเสี่ยงลงได้นะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับ ก็คือข่าวของหุ้น PTG นะครับผม นะครับ หุ้น PTG นะครับ โตกระฉูด คิว หนึ่ง ปี หกหก นะครับ รายได้ทะลุ ห้าหมื่น ล้าน กำไรพุ่ง สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท บมจ. PTG Energy PTG นะครับ Top Form ไตรมาสแรกปี หกหก นะครับ กำไร สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน และ สิบหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เยอะมาก เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับ สอดคล้องการฟื้นตัวเศรษฐกิจ ประเทศ การท่องเที่ยวฟื้น หนุนทุกธุรกิจนะ ทั้งออยแล้วก็นอนออยนะครับ รายได้เติบโตขณะที่ปริมาณขายน้ำมันและก็ก๊าซ แอล พี จี เนี่ยทำสถิติสูงสุดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านลิตรสำหรับขายน้ำมัน แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านลิตรสำหรับ แอล พี จี นะครับผม โอ้โห ข่าวนะครับผม จากมิติหุ้นนะครับ PTG เนี่ยผลงานไหลลื่นนะครับ สองกำไรทั้งปี หนึ่งจุดสี่ พันล้านนะครับผม บอกมั่นใจนะเดินหน้าทำกำไรอย่างต่อเนื่อง รับค่าการตลาดหนุนฟันธงกำไรทั้งปี หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาทนะครับ PTG โดยบล.กรุงไทยกรุงศรีนะครับระบุว่า กำไร คิว สอง ปี หกหก เนี่ยดีกว่าช่วง คิว สอง ปี หกห้า นะกำไร คิว สอง ที่ ปี หกห้า นะครับก็คือหกร้อยล้านบาทนะครับจากค่าการตลาดที่น่าจะเพิ่มขึ้นภายหลังที่ภาครัฐทยอยปลดล็อกแล้วก็ควบคุมค่าการตลาด รวมถึงทิศทางราคาน้ำมันที่ลดลงจากการขยายสาขา non-oil ที่มากอาจกดดันค่าใช้จ่ายนะครับผมรวมถึงส่วนแบ่งกำไรจากพาร์ม คอนเพล็กซ์นะครับน่าจะยัง อยู่ในระดับที่ไม่สูงนะครับผมอาจจะ ได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ผลงานทั้งปีแรงค่าการตลาดหนุนจึงคงกำไรสุทธิปี หกหก นะครับที่ หนึ่งจุดสาม เก้า พันล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่การโตมาจากฐานที่ต่ำนะครับโดยคาดว่าตลาด น้ำมันเนี่ย หนึ่งจุดแปดหก บาทต่อลิตรนะครับผม ทั้งนี้การที่รัฐผ่อนการควบคุมค่าการตลาดน้ำมันดีเซลในกลางเดือนกุมภาพันธ์ปี หกหก นะครับลดแรงกดดันด้านดาวไซด์เข้าเป้า สิบเจ็ด บาทนะครับผม ปลื้มกำไรโตทั้ง ออยแล้วก็นอนออยนะครับ ด้านคุณพิทักษ์รัชกิจประการนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ PTG เปิดเผยว่า กำไร คิว หนึ่ง ปี หกหก นะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ จาก Year on Year แล้วก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ Q on Q สอดคล้องกับการฟื้นตัวเศรษฐกิจของประเทศ การท่องเที่ยวฟื้นหนุนทุกธุรกิจนะทั้งออยแล้วก็นอนออยนะครับรายได้เติบโตมากขณะที่ปริมาณขายน้ำมันแล้วก็ก๊าซ แอล พี จี เนี่ยทำสถิติสูงสุดอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกราฟหุ้นกันหน่อยดีกว่านะครับ PTG นะครับ พี จี Energy นะกราฟนะครับกราฟยังหักหัวลงเนาะ หักหัวลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับดังนั้น ราคาน่าจะออกเป็นไซด์เวย์นะครับ ตั้งกรอบเอาไว้นะครับ กรอบของเราน่าจะอยู่ประมาณแถวๆ สิบสองจุดแปด นะครับ เป็นกรอบล่างนะครับ สิบสี่จุดห้า เนี่ยเป็นกรอบบนเนาะ ราคานะครับคงอาจจะต้องเฝ้ารอนะครับ ในเมื่อที่ราคาเนี่ยไม่สามารถไต่ขึ้นเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ไปได้ตลอดนะครับ ผมอาจจะต้องเฝ้าราคากันนิดนึงนะครับ โมเมนตัมนะตอนนี้เนาะ แท่งเทียนล่าสุดนะครับ ยังอยู่ในทิศทางขาลงนะครับ ยังอยู่เป็นมีแรงขายลงมานะครับ ไม่ใช่ทิศทางขาลงนะ ผมพูดผิด แต่เป็นทิศทางที่แบบว่ามีแรงขายลงมานะ ทำให้ราคาเนี่ยมีการหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะลงมาถึงราคา สิบสองจุดแปด นี่แหละ เราอาจจะเด้งขึ้นได้อีกครั้งนะครับผม เพราะว่าราคาเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ไซด์เวย์นั่นเอง โอเค ข่าวต่อไปนะครับผมเป็นข่าวของ EKH นะครับผมกำไร คิว หนึ่ง ปี หกหก เนี่ยแตะ เจ็ดสิบแปดจุดสามสี่ ล้านบาทนะครับนายแพทย์อำนาจเอื้ออาริมิตรนะครับ EKH จุดพลุกำไร คิว หนึ่ง ปี หกหก พุ่งแตะ เจ็ดสิบแปดจุดสามสี่ ล้านบาท ลูกค้ากลุ่ม โอ พี ดี แล้วก็ ไอ พี ดี นะครับเข้ารับบริการล้น รับรู้รายได้โรงพยาบาลเนี่ย คูณยกระดับบริการรักษาครบวงจร หนุนรายได้ปีนี้เติบโตเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ข่าวด้านในนะครับเป็นของหุ้น อินไซต์ ดอท คอม นะครับ ขอขอบคุณหุ้น อินไซต์ ดอท คอม ด้วยนะครับ EKH เนี่ยส่งซิก คิว สอง ปี หกหก นะครับ ธุรกิจติดปีกแข็งแกร่งนะครับ ผู้ป่วย โอ พี ดี ไอ พี ดี เนี่ยเขารับการรักษาเนี่ยล้นทะลักเลย ปักหมุดผลงานปีนี้โตทะลุเป้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ข่าวนี้เมื่อ สิบหก พฤษภาคม ปี หกหก นะครับ การเข้ารับบริการของผู้ป่วยนะครับ ทั้ง ไอ พี ดี แล้วก็ โอ พี ดี เนี่ย มีมากขึ้นนะครับ แบบเรียกว่าล้นทะลักเลยทีเดียว แล้วก็มี เรื่องของการบริการด้านการแพทย์ที่ครบวงจรเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาโควิดเนี่ยก็มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ส่งผลให้อัตราการครองครองเตียงเนี่ยเต็มเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ฝากนายแพทย์อำนาจเอื้ออารีมิตร ระบุภายหลังการยกระดับให้บริการรักษาโรคเฉพาะทางมากขึ้น รวมถึงได้ขยายการลงทุนด้านสุขภาพ ทำให้มันจ่ายภาพรวมธุรกิจติดปีกแข็งแกร่งนะครับ ผลักดันผลงานปีนี้เติบโตไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับ นายแพทย์อำนาจเอื้ออารีมิตรเนี่ยกรรมการแล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบริษัทเอกชัยการแพทย์จำกัดมหาชนนะครับ หรือ EKH ผู้ประกอบธุรกิจสถานพยาบาลเอกชนในจังหวัดสมุทรสาคร เปิดเผยว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานปี หกหก นะครับ ในไตรมาสที่สองเนี่ยมีโอกาสขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ รายได้แล้วก็กำไรเนี่ยจากไตรมาสแรกนะครับ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดสิบแป ดจุดสามสี่ ล้านบาท แล้วก็รายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทนะครับ เนื่องจากเนี่ยยังได้รับปัจจัยบวกนะครับจากรายได้กิจการโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นนะครับ ตามจำนวนผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยในนะครับ แล้วก็ค่าผู้ป่วยโควิดนะครับ ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับผมส่งผลให้อัตราการครองเตียงเนี่ยเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว การรักษาตามศูนย์บริการทางการแพทย์ที่รักษาโรคเฉพาะทางต่างๆด้วยนะครับผมโรงพยาบาลคูณช่วยสนับสนุนรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันบริษัทได้เปิดให้บริการรักษาโรคเฉพาะทางมากขึ้นนะครับ โดยที่ผ่านมาได้ขยายศูนย์ มันเวชกุมารเวชนะครับผมศูนย์หูตาคอจมูกนะศูนย์ทันตกรรม ศูนย์กายภาพบำบัด ศูนย์ไต ทำให้มีขีดความสามารถในการรองรับการใช้บริการของคนไข้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม ส่วนศูนย์ผู้มีบุตรยากนะครับ หรือ ไอ วี เอฟ คาดว่าลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผม ทำให้ ยิ่งรับรู้รายได้การเติบโตของส่วนนี้เข้าไปด้วยนะครับผม ทันนี้บริษัทยังคงมีเป้าหมายที่จะขยายส่วนงานด้านสุขภาพต่างๆนะครับ รวมถึงการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเพื่อสร้างมูลค่า แล้วก็เพิ่ม แล้วก็เพิ่มและรองรับนะครับ การใช้บริการของประชาชนเนี่ยได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นนะครับ โดยมีแผนขยายเตียงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เตียงเป็น สองร้อย เตียง แล้วก็ออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพภายใต้แบรนด์ของโรงพยาบาลเอกชัย เพื่อเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้อีกนะครับผม ผลักดันรายได้ปี หกหก นะครับ เติบโตไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมธุรกิจแล้วก็ผลดำเนินงานของกลุ่มบริษัทในไตรมาสสองปีนี้นะครับ ยังคงเติบโตได้อย่างโดดเด่นเนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะ มีปัจจัยสนับสนุนจากผู้ป่วยโรคทั่วไป นะครับ ที่เข้ามารับการรักษาเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ซึ่งถือว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ของจำนวนผู้ป่วย ไอ พี ดี แล้วก็ โอ พี ดี นะครับ ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีต่อภาพรวมธุรกิจของบริษัท ที่จะช่วยสนับสนุนให้รายได้ และกำไรปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู กราฟกันนะครับ นะกราฟเพิ่งหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ หลังจากเนี่ย หุ้นนะครับของ อี เค เอช เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นแล้วก็ขึ้นเนี่ยต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองสิบแล้วเนาะปีวันที่ สิบหก พยนะครับกราฟ สวยช่วง สิบหก พยแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ จากราคา สี่ บาทขึ้นมาจนถึง แปด บาท นะครับผม แต่ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบห้า ก็คือราคามันร่วงจากเส้นค่าเฉลี่ยลงมานะครับ แล้วก็ไต่อยู่ด้านล่างอยู่นะครับตอนนี้ นะครับจะเห็นว่าราคาเนี่ยอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยนะดังนั้นโมเมนตัมตอนนี้บอกได้เลยว่ามีแนวโน้มที่จะ ขายขายอยู่นะครับก็คือหลักกราฟเนี่ยอาจจะลงนะครับผมอาจจะลงมานะครับดังนั้น เราตีเส้นกรอบ แนวรับไว้เลยนะครับผมตรงนี้กับตรงนี้ นะครับ ก็คือราคาอยู่ที่ ใกล้เคียง ราคาแรกนะครับแนวรับแรกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ นะครับรับสองคือ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะแต่ราคาตอนนี้มันหลุด เรียกว่าเลี้ยงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแล้วดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะรอนะครับรอก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวให้ราคามันมาถึงแนวรับแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับว่า กราฟมันมีโอกาสหรือเปลี่ยนโมเมนตัมในการที่มันจะขึ้น บ้างไหมนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ ข่าวต่อไปนะครับผมเป็นข่าว Triple I นะครับผม Triple I ผลงาน คิว หนึ่ง ปี หกหก นะครับโต สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนายทิพย์ดารานะครับ Triple I เนี่ยโชว์ผลงาน คิว หนึ่ง ปี หกหก นะครับโต สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ฝ่ากระแสปัจจัยลบรอบทิศเลยจากภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัวภาคส่งออกซบนะครับค่าระวางขนส่งสินค้าทางอากาศเรือหดตัวแรงนะครับผมขับเคลื่อนโมเดลธุรกิจโลจิสติกและ beyond นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูหุ้นด้านในกันนะครับข่าวหุ้นธุรกิจนะครับผมนายทิพย์ดารานะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Triple I นะครับโลจิสติกจำกัดมหาชนหรือ นี่นะครับ Triple I นะครับเปิดเผยว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกปี หกหก นะมีกำไร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสาม ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท เติบโตประมาณ สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในไตรมาสปีก่อนหน้านะครับผมแม้ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะยังชะลอตัวนะครับผมการส่งออกไทยเนี่ยมีการหดตัวกว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าระวางขนส่งสินค้าทางอากาศแล้วก็ทางทะเลเนี่ยหดตัวกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเลยนะครับผม แต่เราเนี่ยยังสามารถรักษาอัตราเติบโตได้อย่างต่อเนื่องมาตลอด แปด ไตรมาสนะครับแล้วก็สร้างนิวไฮหลายครั้งท่ามกลางวิกฤตสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับอีกทั้งโดยทั่วไปในช่วงไตรมาสแรกของปีจะเป็นช่วง low season ด้านปริมาณการส่งออกนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศนะครับ ถ้าเทียบกับไตรมาสที่สี่ปี หกห้า เนี่ยซึ่งถือว่ามีตัวเลข new high ของผลกำไรเนี่ยประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาท จากรายการพิเศษกำไรที่ได้จากการเข้าซื้อกิจการนะครับ one time เนี่ยเป็นจำนวน สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท ถ้าหากรายการพิเศษดังกล่าวออกนะครับก็จะเห็นว่ากำไรจากการดำเนินงานปกติของบริษัทเนี่ย จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ล้านบาทเท่ากับว่ากำไรไตรมาสล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสาม ล้านบาทนะครับเติบโต กว่าไตรมาสสี่ปีหกห้านะกว่า สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม ปัจจัยสำคัญที่หนุนให้บริษัทนะครับเติบโตนะครับก็คือ มาจาก Business Model นะครับผมที่ไม่จำกัดเฉพาะการให้บริการโลจิสติกเฉพาะด้านนะครับแต่ครอบคลุมถึงธุรกิจอื่นด้วยนะครับ การบริหารจัดการโลจิสติกภายใต้ยุทธศาสตร์ Logistics and Beyond เพื่อเป็นผู้ให้บริการธุรกิจโลจิสติกแบบครบวงจรนะครับผมการพัฒนาให้บริการโลจิสติกรูปแบบใหม่ๆนะครับทั้งในประเทศและก็ระดับภูมิภาคนะครับให้ครอบคลุมแล้วก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือทำให้ เป็นจุดขายของ Triple I นะครับผม จากผลประกอบการไตรมาสแรกปีนี้นะครับบริษัทได้แสดงให้เห็นถึงภาพรวมนะครับที่ยังคงมีการเติบโตอยู่นะครับแม้ว่าค่าระวางสินค้าเรือแล้วก็อากาศเนี่ยจะปรับตัวลดลงอย่างมากนะครับผม เนื่องจากธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆของบริษัทนะครับที่ลงทุนไว้ได้แก่ธุรกิจเป็นตัวแทนขายระวางสินค้าให้แก่สายการบินชั้นนำกว่า ยี่สิบ สายการบินทั่วเอเชียนะครับผมธุรกิจการให้บริการภาคพื้นสนามบินแล้วก็ผู้โดยสารนะครับผมสามารถสร้างผลดำเนินงานได้เป็นอย่างดีนะครับผลักดันให้กำไรสุทธิยังเติบโตได้ แม้เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับผม สำหรับแนวโน้มไตรมาสสองเนี่ยเติบโตต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีเลยนะครับจะเห็นว่าการเติบโตเนี่ยมีนัยสำคัญนะครับทั้งด้านปริมาณการขนส่งนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น นะหลังช่วงพ้นจาก low season มาแล้วนะครับอีกทั้งการเปิดประเทศเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบของจีนและก็ปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตของรายได้โดยเฉพาะธุรกิจขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับที่มีความต้องการพื้นที่ ระหว่างขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นนะครับผมผลักดันให้อัตราค่าระวางเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับที่สอดคล้องกับกลไกของตลาดนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูหุ้นกันนะครับที่เป็นไอเนาะ โอ้โหแต่ราคาหุ้นนะครับยังต่ำนะครับยังต่ำอยู่เนาะเพราะเพราะว่ามันหลุดลงมานะครับ หลุดลงมาจากเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้เนาะ เราก็ต้องตีนะแนวรับไว้เลยนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ แนวรับถัดไปโอ้คง ถ้าหลุดจาก สิบเอ็ดจุดสอง นี่ต้องต้องต้องรอก่อนเลยนะครับ เนาะเพราะว่ายังไม่อยากตีเลยเพราะมันมันลงลึกมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ห่างแล้วเนาะเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอดูว่าเออมันมันกลับไปชนเส้นค่าเฉลี่ยได้หรือเปล่านะครับ แล้วเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะวิ่งมาหาไหมถ้าวิ่งมาหาเนี่ยแสดงว่ากราฟเนี่ยอาจจะ อาจจะวิ่งแบบชะลอชะลอนะครับเส้นรอเส้นค่าเฉลี่ยดังนั้นเนี่ยโอกาสที่กราฟวิ่งชะลอเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นจุดสะสมได้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดสะสมได้นะครับ นะระหว่างที่ถ้า อี เอ็ม เอ วิ่งลงมานะครับแต่ถ้าเกิดว่ากราฟลงไปเรื่อยๆนะครับแล้ว อี เอ็ม เอ เนี่ยห่างเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่า รอไว้ก่อนนะครับแรงขายยังเยอะอยู่นะครับผม โอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็คือ ดับเบิลยู พี Energy นะครับผมกำไรทะลัก สามสิบแปดจุดสี่ห้า ล้านบาทเลย ชมกมลนะครับพุ่มพันม่วง ดับเบิลยู พี สุดเจ๋ง คิว หนึ่ง ปี หกหก นะครับโชว์กำไรทะลัก สามสิบแปดจุดสี่ห้า ล้านบาทปริมาณขายก๊าซ แอล พี จี เพิ่มราคายืนระดับสูงนะครับประเมินอุตสาหกรรมครึ่งปีแรกเนี่ยสดใสนะครับคงเป้ารายได้ปี หกหก แต่ สิบเจ็ดหมื่นล้านบาทนะครับผม ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านนะครับผม ที่มานะครับผมของ Info InfoQuest นะครับ InfoQuest ขอบคุณ InfoQuest ด้วยนะครับผม ดับเบิลยู พี โค้งแรกมาสวยนะครับกำไรโตกว่าเท่าตัวนะครับรับอานิสงส์ปริมาณขายก๊าซ แอล พี จี ในประเทศพุ่งราคายืนสูงนะครับ นางสาวชมกมลพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารปปช ดับเบิลยู พี Energy เปิดเผยว่าภาพรวมการดำเนินงานเนี่ยไตรมาสแรกปี หกหก นะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสี่ห้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากงวดเดียวกัน ของปีก่อนเนี่ย ซึ่งมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าสี่ ล้านบาทนะครับ ขณะที่รายได้รวม สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้น สามสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้รวม สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดเก้า ล้านบาทนะครับ รายได้จากการ ขายแล้วก็ให้บริการเนี่ยเท่ากับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบจุดหกแปด ล้านบาทเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้าสี่ ล้านบาทคิดเป็น สามสิบห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน นะครับผม ปัจจัยที่สนับสนุนนะครับทำให้มีกำไรแบบนี้นะครับก็คือ อ่า ความต้องการใช้ก๊าซปิโตรเลียมเหลว แอล พี จี เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้า Commercial ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ราคาก๊าซ แอล พี จี เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตามราคาตลาดโลกนะครับขณะเดียวกันเนี่ยบริษัทยังมีจุดกระจายสินค้าภาคครัวเรือนที่ครอบคลุมไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่งทั่วประเทศเลยทีเดียว ทำให้สามารถกระจายสินค้าได้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับผม บริษัทเนี่ยมีเป้าหมายที่จะรักษาการเติบโตของผลการดำเนินงานเนี่ยให้โตต่อเนื่องทุกปีทุกปีและทุกไตรมาสนะครับผม แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถดำเนินการได้ตามแผนที่ตั้งไว้ด้วย เนื่องจากบริษัทนะครับมีความสามารถในการบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะครับ ทั้งยังต้อง ความต้องการที่ใช้ก๊าซ แอล พี จี เนี่ยยังปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลย ราคาก็เช่นกันนะครับ ราคาก๊าซ แอล พี จี นะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยกลุ่มบริษัทจะมี อี บิทด้า เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งเพียงพอต่อการดำเนินงานแล้วก็ขยายธุรกิจในอนาคต ภาพธุรกิจในครึ่งปีแรกนะครับ ของปีนี้เนี่ยจะขยายตัวอยู่ในทิศทางที่ดี ซึ่งการเติบโตหลักเนี่ยยังคงมาจากธุรกิจก๊าซ แอล พี จี ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมทำให้มั่นใจยอดขายปีนี้เติบโตตามเป้าไว้เลยนะครับ ตั้งไว้ที่ แปดแสน ตันนะครับ แบ่งเป็นยอดขายภายในประเทศเนี่ยจำนวน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตัน แล้วก็ส่งออกเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตันนะครับ ส่วนรายได้รวมนะครับ คาดว่าเติบโตไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาททีเดียว ขณะเดียวกันการลงทุนธุรกิจติดตั้งระบบผลิตภัณฑ์แสงอาทิตย์บนหลังคาเนี่ยหรือว่า Solar Rooftop นะครับ ปัจจุบันเนี่ยธุรกิจ Solar Rooftop เนี่ยได้เซ็นสัญญาลูกค้าไปแล้ว แปด เมกะวัตต์เลยนะครับ โดยบริษัทยังคงคงเป้าหมายนะครับกับกำลังการผลิตนะครับทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ เมกะวัตต์นะครับภายในปีนี้นะครับปี หกหก นอกจากนี้บริษัทยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจไปยังธุรกิจที่เกี่ยวข้องต่อเนื่อง ครับ เช่น ธุรกิจพลังงานทดแทนหรือลงทุนในธุรกิจใหม่ๆนะครับ อุตสาหกรรมที่คาดว่าจะอยู่ในเทรนด์นะครับ การเติบโตในอนาคตเพื่อขยายธุรกิจแล้วก็สร้างผลตอบแทนเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับผม ดับเบิลยู พี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกัน ดับเบิลยู พี นะครับ ดับเบิลยู พี นะครับ ลงมาสักพักแล้วนะครับ ลงมาตั้งแต่ช่วงเดือนของตุลาปี หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลงชัดเจนเลยนะครับ จะเป็น สิบสี่ มกราคม สองสอง ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ นะยังตอนนี้ยังยังไม่ขึ้นนะครับผมยังไม่มีทิศทางที่จะขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาเนี่ยเบียดเบียดอยู่กับเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ แต่ว่าในโมเมนตัมเนี่ยยังมีทิศทางขาลงอยู่นะครับผม นะเดี๋ยวเราให้ราคากันเลย ราคานะครับก็คือ สี่จุดหนึ่งหก ได้ไหม โอเคได้นะครับ สี่จุดหนึ่งหก นะครับ เป็นแนวรับแรกนะครับ แนวรับที่สองนะครับก็คือ สี่จุดศูนย์สอง ได้หรือเปล่า สี่จุดศูนย์สอง อันไหนอาจจะยังมีน้อยไปนะครับ เรายังไม่มองเนาะ เดี๋ยวเรามองจุดนี้ก่อน สี่จุดหนึ่งหก นะครับ สี่จุดหนึ่งหก แล้วเรามองบนเอาไว้นะครับ เรามองบนเอาไว้นะ ถ้าราคาขึ้นเหนือนี้นะครับ โมเมนตัมอาจจะเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ก็คือแนวนี้นะครับ สี่จุดสี่หก นะครับ นะ ถ้า ดับเบิลยู พี นะครับ ขึ้นมานะครับ ราคาขึ้นมาจนยืนเหนือ สี่จุดสี่หก นะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค มันจะเป็นการทำทรงที่สวยมากนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า ช่วง upside เนี่ยยังมีเยอะเยอะนะครับผมยังมีให้วิ่งได้อีกเยอะนะครับจากถ้าเทียบจากอดีต นะครับผม โอเคดังนั้นช่วงนี้นะครับอยากให้รอดูก่อนนะครับแต่ว่าถ้าราคาเนี่ยมันเบียดเบียด สี่จุดหนึ่งหก เนี่ยสามารถ แบ่งลงทุนได้นะครับผมแบ่งลงทุนเอาไว้นะครับเก็บสะสมเอาไว้นะครับสำหรับ WP เนาะ แล้วเดี๋ยวเรารอไปลุ้นกันอีกทีเมื่อราคาหลุด สี่จุดสี่หก นะครับอ่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะ ได้เสียวกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคสำหรับข่าวทั้งหมดนะครับในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็คือเอ่อจะมี สี่ข่าวหลักๆนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็ อยากจะ ฝากนิดนึงนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับก็คืออยากจะช่วย ให้กดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคลิปขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมีใครสงสัยนะครับในเกี่ยวกับกราฟหรือว่าในสิ่งที่ผมอธิบายไปในวันนี้นะครับแล้วท่าน ผู้ชมนะครับได้เอาไปติดตามนะครับติดตามหุ้นในตัวที่ท่านสนใจนะครับแล้วเกิดเห็นว่าเออราคามันเป็นไปตามที่ผมพูดแล้วก็เป็นช่วงจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อที่ต้องมาวิเคราะห์กันต่อนะครับอย่าลืมนะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับที่เพจขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับผมสามารถเอา ข้อมูลนะครับมา ถามผมได้เลยนะครับผมก็จะพยายามตอบให้นะครับหรือว่าถ้าเกิดผมมีโอกาสเนี่ยผมก็จะหาข่าวแล้วก็เอามาทำคลิปให้อีกนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้เผยแพร่ให้กับทุกๆคนได้ดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับผมนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Beautiful.